รถครอบครัวสไตล์ SUV ขับดีแถม warranty ถึง 2 ปีทีเดียว สวัสดีครับคุณลูกค้า ก่อนอื่นเลยที่ผมจะอธิบายอะไรก็ตามแล้วแต่ขอให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้ผู้ผมนิดนึงนะครับผมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำรถ SUV สไตล์ครอบครัวถึง 2 แบรนด์ มือหนึ่งเนี่ยราคาเป็นล้านครับผมเป็นล้าน แต่ณวันนี้มาอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ลูกค้าสามารถจับต้องได้เพียงราคา หลักไม่กี่แสนเท่านั้นเอง มาแบรนด์แรกกันเลย รถคันนี้นะครับผม CX-5 เครื่อง 2.2 ดีเซลนะครับผม 2.2 ดีเซล ประหยัดน้ำมันได้ถึง 17.6 กิโลลิตรนะฮะ minor change มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้ เป็น Skyactiv ต้องบอกก่อนเลยว่า Skyactiv ดียังไง Skyactiv คือ เกียร์เป็นของ Skyactiv นะครับผม body ช่วงล่างนะครับผมพวกนี้ Skyactiv มาเรียบร้อยแล้ว เรื่องประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมไฟหน้าเป็น LED นะครับผมไฟหน้าเป็น LED ตัวนี้กระจังโครเมียมเรียบร้อยนะครับผม ไฟตัดหมอกยังเป็น LED เลยครับคันนี้ไฟตัดหมอกยังเป็น LED เลยครับผม อ่ะเราเลื่อนมาที่ล้อแม็กกันนิดนึง ล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กคันนี้ขอบ ขอดูก่อนขอบเท่าไหร่ขอบ 20 กันเลยทีเดียวนะฮะคันนี้ขอบ 20 กันเลยทีเดียวนะฮะ สวยงามมากครับผมล้อแม็กคันนี้นะฮะแม็กแต่งนะครับผมติด Brembo มาด้วยนะครับผมติดเบรก Brembo มาด้วย นะฮะ กระจกข้างติด Kevlar มาด้วยนะฮะติด Kevlar มาด้วยแม่สวยงามมาก ข้างๆเป็น Kevlar กันเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้ตัวที่กระจกสามารถบ่งบอกอะไรได้บ้าง ตัวที่กระจกสามารถบ่งบอกเวลาเราจะเปลี่ยนเลน เวลาเราจะเปลี่ยนเลนนะครับผมมีรถข้างๆมา มันจะมี การเตือนที่กระจกนะว่ามีรถข้างๆมานะฮะผมเวลาเปลี่ยนเลนเวลาเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยมีขึ้นเตือนเลยไฟสีส้มๆนะฮะว่าเอ้ยรถมานะอะไรอย่างงี้ ตัวนี้มี smart keyless เรียบร้อยแล้วนะฮะมี smart keyless เรียบร้อยแล้ว สามารถกดล็อกไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาครับผมกุญแจอยู่ที่ตูดผมนี่ผมไม่ต้องหยิบขึ้นมาเลย ตัวนี้กดปิดเปิดได้ตามสบายนะฮะ เปิดไว้ดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตขยับรถนิดนึงขออนุญาตขยับรถนิดนึงเพราะคันนี้ต้องใช้พื้นที่ในการเปิดท้าย นะฮะขออนุญาตขยับรถนิด อันนี้เครื่องดีเซลนะฮะ มาถึงตรงนี้ มาถึงท้ายรถนะฮะมาถึงท้ายรถ ที่ผมอยากเปิดท้ายรถให้ดูเพราะอะไร เพราะมันเป็นระบบไฟฟ้าครับผมมันเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะฮะท้ายเป็นระบบไฟฟ้าตัวนี้ SUV 5 ที่นั่งนะครับผมบอกลูกค้าก่อนว่าตัวนี้เป็น 5 ที่นั่งนะเป็นของ Mazda นะครับผม CX-5 ไฟท้ายยัง ไฟเบรกยังเป็น LED เลยพี่บ้าไปแล้ว นะฮะตัวนี้ หรูหรามากครับ พับเบาะได้นะฮะอันนี้พับให้ลูกค้าดูเลย เราไม่ต้องไปนั่งดึงอะไรนะฮะพับเบาะจากทางด้านข้างนี้ได้เลย นะฮะ พับเบาะได้เลยกว้างมากๆยัด จักรยานได้2คันนะฮะบอกได้เลยคันนี้นะฮะ คันนี้ผมจะมาแจ้งราคากันนิดนึง ราคาออกห้างนะครับผมนะราคาออกห้างอยู่ที่ 1,690,000 นะฮะคันนี้ดีเซล 2.2 ตัวท็อปสุดนะครับผมตัวนี้ลืมบอกลูกค้าไปว่าเป็น 4 wheel ขับ 4 นะครับผมขับ 4 คันนี้ณตอนนี้อยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์เนี่ยราคาหายไปกว่าครึ่ง ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะฮะคันนี้ 899,000 บาทเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึง มาดูกันที่ภายในนะครับผมคันนี้เป็นลายไม้นะฮะคอนโซลเป็นลายไม้นะครับผมดูสวยงามมากนะผมหน้าจอ Active เรามีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย ผมบอกก่อนเลยว่า เขาจะบอกเวลาขับขี่เนี่ย ขึ้นที่กระจกนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้เนี่ย มันจะมีหน้าจอใสขึ้นมาเป็นหน้าจอ Active Driving Display นะฮะแต่ตัวนี้ขึ้นที่กระจกเลย มันไม่ต้องมีแผ่นใสอะไรทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้ผมเห็นเลยเลข0กิโลเนี่ยแต่มันจะเห็นเฉพาะคนขับเท่านั้นนะฮะหรือระยะสายตาจากข้างหลังเท่านั้นเองนะฮะ คันนี้ ปี 2018 นะครับผมด้วยที่เป็นเครื่องดีเซลไมล์จะวิ่งเยอะนิดนึงคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ 130,000นะครับไมล์วิ่งอยู่ 130,000แสดงว่าเป็นรถใช้งาน แต่ว่าลูกค้าอาจจะออกต่างจังหวัดแต่ คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงครับผมด้วยความที่มันเป็นเครื่องดีเซลที่ต้องขับเยอะเพราะอะไรมันต้องการความร้อนครับผมเครื่องยนต์ดีเซลนี้ต้องการความร้อนถ้าจอดทิ้งไว้แงกๆเนี่ย คือบอกได้เลยว่าสตาร์ทมันจะสตาร์ทไม่ติดครับผมเป็นรถใช้งานนะครับผมแอร์เป็นระบบออโต้ dual คู่นะฮะ dual คู่เลยมีแอร์หลังนะฮะมีแอร์คู่หลังด้วย มาพร้อมปุ่ม Center Commander เรียบร้อยแล้วนะฮะปุ่ม Center Commander ผมอธิบายให้ฟัง อีกรอบหนึ่งคือปุ่มที่ ทำให้เราเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยไม่ต้อง ละสายตาจากถนนเลยนะฮะ ถ้าเวลาที่เราขับรถอยู่เนี่ย เราจะไม่สามารถกดปุ่มพวกนี้ได้นะฮะเราจะไม่สามารถกดปุ่มพวกนี้ได้เลยเราไม่สามารถกดปุ่มพวกนี้ได้เลยแต่ถ้าสมมุติ ถ้าเราขับรถอยู่เราใช้ตัวไหนเราใช้ตัวนี้ครับผม หมุนเลยครับผมหาเลยครับมีระบบบลูทูธครบครับผมคันนี้ มีระบบบลูทูธครบทุกอย่างนะฮะ เบรกเป็นระบบเบรกไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้านะครับผมคันนี้เบรกมือไฟฟ้านะฮะ บอกได้เลยว่าเบรกมือไฟฟ้านะฮะ เบรกมือไฟฟ้า มีช่องเสียบ USB 2 ช่องนะฮะชาร์จแบตได้ถึง 12ความแรงแบตเนี่ยได้ถึง 12 กันเลยทีเดียวนะครับผม12 โวลต์นะฮะ นะครับผมเกียร์เป็น6 speed นะครับผมเกียร์เป็น6 speed ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าพี่กลัวน้ำมันแพงผมบอกได้เลยอัตราการประหยัดน้ำมันของคันนี้เครื่อง 2002 นะ อยู่ที่ 17.6 กิโลลิตรนะฮะขับในเมืองนิ่มๆง่ายๆนะฮะ 17.6 กิโลลิตรเท่านั้นเอง กระจกข้างเป็นไฟฟ้านะฮะปรับหมุนไฟฟ้านะฮะปรับหมุนไฟฟ้าปรับหมุนไฟฟ้านะฮะ คันนี้ระบบความปลอดภัยแน่นหนามากนะครับผมมีระบบกันลื่นไถลเอ่ยระบบเปลี่ยนเลนเอ่ยระบบเบรกอัตโนมัติก็มีนะฮะระบบเบรกอัตโนมัติก็มีคันนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากนะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะฮะ multifunction เรียบร้อยนะฮะผมมี cruise control แล้ว cruise control คืออะไรคือขับรถอัตโนมัติพี่เอาตีนขึ้นเลยครับผมขับรถนี่เอาตีนขึ้นอย่างนี้เลยฮะ เอาตีนขึ้นเลยแล้วพี่สามารถปรับความเร็วได้จากตรงนี้เลยฮะจากพวงมาลัยพี่เลยขับรถไกลๆต่างจังหวัดเนี่ยพี่ไม่ต้องมานั่งเหยียบคันเร่งให้มันเมื่อยนะฮะปรับ cruise control ไว้ความเร็ว60 กิโลต่อชั่วโมง70 กิโลต่อชั่วโมงพี่เอาเท้าขึ้นได้เลยพี่เอาเท้าขึ้นได้เลยแล้วตัวนี้ระบบลำโพงนะครับ Bose นะฮะ ถ้าคนเล่นรถเนี่ยรู้เลยว่า Bose เขาดียังไง Bose เขาดียังไงเป็นระบบเครื่องเสียงระดับต้นๆที่เขาติดพวก BM พวกรถเบนซ์กันเลยนะฮะคันนี้ นะฮะ ผมบอกได้เลยแล้วระบบ Bose เนี่ยมีถึง 7 จุดด้วยกันนะครับผมในรถ5ที่นั่ง SUV อย่างนี้ นะฮะเดี๋ยวค่อยไปเก็บพี่นะฮะ นะครับผมตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากนะ คุ้มค่ามากๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้ารถนิดนึง
บอกคุณหน้าไฟฟ้าด้วยซันรูฟด้วย
นะ โอ้โหลืมพระเอกไปได้ไงเนี่ย ผมลืมพระเอกไปได้ไงมันมีหลังคาซันรูฟเรียบร้อยแล้วฮะคันนี้มีหลังคาซันรูฟเรียบร้อยแล้วลืมพระเอกของงานไปได้ไง นะฮะ หลังคาซันรูฟเปิดปิดสวยงามครับผมเปิดปิดสวยงามไปเที่ยวต่างจังหวัด เล่นกันภูเขาอะไรได้หมดนะฮะคันนี้สวยงามมาก ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่า คันนี้นะฮะราคาออกห้างอยู่ที่ 1,690,000 บาท แต่ณวันนี้อยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าเครื่องนิดนึงผมอยากให้เห็นความใหม่ของรถที่แบบว่า คุ้มค่าที่ลูกค้าจับต้องได้นะฮะ เปิดสตาร์ทเครื่องมาเลยดีกว่าจะรู้ว่าเสียงเครื่อง ปึ๊บ นี่หรอ อ๋อ เอ๊ะ อ๋ออยู่นี่โอ้ตายแล้ว หากลุ่มไม่เจอนะฮะ บอกได้เลยนี่คือเสียงของเครื่องยนต์ดีเซลพี่ นี่เงียบมากคือถ้าใครขับดีเซลกระบะมาหรือเป็นดีเซลเบนซ์หรือดีเซล BM จะรู้ได้เลยว่าเสียงมันจะดังกว่านี้พี่คือนี่สัมผัสได้เลยเสียงแม่งเบามากเสียงโคตรเบาผมบอกได้เลยและรอยน็อตอย่างที่ ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อรถดูรอยน็อตได้เลยว่ามันไม่ได้เคยไขนะครับผมรอยน็อตมันไม่ได้เคยไขเลยแสดงว่ารถไม่ได้ผ่านการชนหนักมา สีเดิมจากโรงงานนะฮะสีเดิมจากโรงงาน นะครับผมสีเดิมจากโรงงานคันนี้ ถ้าคุณพี่สนใจนะฮะ เพียงจองวันนี้เท่านั้นเพียงบัตรประชาชน1ใบกัน 1,300 บาทเท่านั้นนะครับผมขอเช็คเครดิต แค่วันเดียวนะครับผมถ้าเช็คเครดิตดี พี่ผมไม่ต้องรอผ่านไฟแนนซ์พี่ผมปล่อยรถให้เลยผมปล่อยรถให้พี่ไปนอนก่อนที่บ้านก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้ถ้าแล้วแจ้งอีกครั้งหนึ่งถ้า รถเคยน้ำท่วมหรือเคยชนหนัก พี่เอารถมาคืนผมผมแถมตังค์ให้อีกผมบอกได้เลยถ้ามีประวัติการชนหนักหรือ มีการน้ำท่วมเกิดขึ้นเนี่ยผมแถมตังค์ให้พี่กลับบ้านด้วยแล้วพี่เอารถมาคืนผมนะฮะ เรามาดูที่นั่งกันบ้าง SUV 7ที่นั่งแบบครอบครัวนะฮะ คันนี้ต้องยกให้ Chevrolet Captiva คันนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นหน้าใหม่ minor change เรียบร้อยแล้วนะฮะไฟหน้าเป็น LED มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะสีขาวนางฟ้ากันเลยทีเดียวสีขาวตัวนี้นะฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 เป็นตัว LSX นะครับผม minor change มาแล้วนะคันนี้ ออกห้างเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับราคาเป็นล้านอยู่แล้ว ออกห้างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับราคาเป็นล้านอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับผมมาพร้อมแม็กขอบ 20 เช่นเคยนะฮะผมรถ SUV คันนี้ นะฮะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างเรียบร้อยแล้วนะ ดูความสวยงามของผมและผมอยากให้ดูสีสีเนี่ยไม่เหลืองนะฮะ ผมอยากให้เห็นเลยว่าเนี่ยสีขาวไม่มีเหลืองเลย ไม่มีเหลืองเลยสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะฮะ คันนี้ปี 2018 นะฮะผมสวยมากๆ เป็น 7 ที่นั่งนะฮะ โอ้โห จะเปิดท้ายก็อาจติดอีกแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับรถนิดนึง อ่ะมาเปิดท้ายกันดูเลยนะครับผมคันนี้7 ที่นั่งนะครับผม7 ที่นั่งคันนี้7 ที่นั่งนะครับ7 ที่นั่งกว้างขวางนะครับผมมีแอร์หลัง3ช่องทางเลยนะ แอร์หลัง3ช่องคืออะไรแม่งมีข้างๆนี้มีตรงชั้น2อีกนะครับผมแล้วมีทางด้านหน้า คือแอร์3ชั้นกันเลยทีเดียวคือนั่งยังไงก็ไม่ร้อนนะพี่มีนี่ปรับความแรงของแอร์ได้จากตรงนี้เลยนะปรับความแอร์ได้จากตรงนี้เลยนะ คันนี้นี่ถือว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว นะครับผม ตัวนี้ หลังเป็นไฮดรอลิกนะ หลังเป็นไฮดรอลิกใช้แรงไม่ค่อยเยอะมากนะครับผม อ่ะเรามาดูกัน ตัวนี้ผมบอกกันเลยนะว่ามีเซ็นเซอร์ ให้แล้วนะครับผมมีเซ็นเซอร์ให้แล้ว3จุดนะครับผมเซ็นเซอร์ให้แล้วนะมีเซ็นเซอร์ให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายใน โอ้โหเข้ามานี่เปิดทิ้งไว้แป๊บเดียวแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ ผมไม่อยากจะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย นางฟ้าตัวจริงเลยนะฮะ ดูคอนโซลหน้านะฮะผมตกแต่งหรูหรามากนะฮะผมตกแต่งหรูหรามากเลยเหมือนติดคาร์บอนมาเลยเนี่ยคาร์บอนมาเลยนะฮะผมสวยงามมากเรามีหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคันนี้มีหน้าจอเรียบร้อยแล้ว สวยงามมากนะครับผมคันนี้ ตัวนี้เบรกเป็นระบบเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะเบรกไฟฟ้าแล้วนะฮะ ตัวนี้เบรกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับผมแอร์ปรับออโต้นะครับผมแอร์ปรับออโต้พร้อมองศาที่โอเค นะครับผมตัวนี้7ที่นั่งนะครับ ราคาออกห้างอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านนะฮะแต่วันนี้มาอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์อีกแล้ว โอ้โหพูดราคาแล้วเดี๋ยวลูกค้าตกใจนะฮะ ราคาตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ 479,000 เท่านั้น 479,000 เท่านั้นลดยิ่งกว่าครึ่งตัวรถพี่ หายไปขนาดนั้น พี่ราคารถหายไปเท่าไหร่700,000พี่
ประมาณ 50% ได้ปะ 50-60%
60% ของตัวรถพี่รถผ่านมากี่ปีเองรถผ่านมา 4-5 ปี 4 ปี แล้วผมอยากให้ลูกค้าดูเลขไมล์นิดนึงนะฮะดูเลขไมล์ให้ผมนิดนึง ไม่ได้ตาฝาดพี่เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 เท่านั้นนะฮะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่แค่ 30,000 เท่านั้นนะฮะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 16.5 กิโลลิตรนะครับผมประหยัดต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าคุ้มค่าครับพี่ผมบอกได้เลยว่าขับได้ในยุคน้ำมันแพงอย่างนี้ยังขับได้นะฮะมีช่องเสียบ USB ให้แล้วต่างหากเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ สวยงามครับผมอ่ะ เดี๋ยวหาว่า 30,000 เนี่ยจริงหรือเปล่าไปดูหน้าเครื่องกันเลยไปดูหน้าเครื่องกันเลยว่ามันเอี่ยมขนาดไหนนะฮะมาดูหน้าเครื่องกันนิดนึงว่ามันเอี่ยมขนาดไหน หน้าเครื่องเป็นไฮดรอลิกนะฮะหน้าเครื่องเป็นไฮดรอลิกแค่เปิดก็ ยกขึ้นเนี่ยพี่เดี๋ยวหาคุยเห็นป่ะรอยน็อตไม่มีขยับครับผมขาวนี่ ผมบอกให้เลยครับห้องเครื่องนี่ยังไม่ได้ล้างนะอันนี้คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้คลีนนะ อันนี้นางฟ้าเพิ่งเข้ามาได้แค่2 วันเท่านั้นนะฮะ เพิ่งเข้ามาได้แค่2 วันเท่านั้นยังไม่ทำการล้างการคลีนใดๆทั้งสิ้นมาจากบ้านลูกค้าคืออย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้เลยนะครับผม จากที่บอกไปถ้าเคยชนหนัก ถ้ามีชนหนักมีน้ำท่วมพี่เอารถมาคืนผมผมแถมตังค์ให้นะครับผมรอยน็อตไม่เคยขยับนะครับผม สีสวยงามนะฮะไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอน 100% นะฮะตัวนี้ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากอ่ะผมมาแจ้งโปรโมชั่นกันอีกทีหนึ่งนะฮะ จองกับผมวันนี้นะครับผมพกบัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้น พร้อมเงิน 1,300 บาทนะครับผม ลูกค้าจะได้อะไรจากผมบ้างนะครับลูกค้าจะได้อะไรจากผมบ้าง อย่างแรกเลยถ้าลูกค้าเครดิตดี ลูกค้าเครดิตดีคืออะไรมีประวัติผ่อนบ้านผ่อนรถตรงนะครับผมผ่อนบ้านผ่อนรถตรง หรือผ่อนบัตรตรง ลูกค้าสามารถกู้เกิน ได้เท่าไหร่ถึง 50,000 บาทถ้าลูกค้าอยาก ได้รถด้วยได้เงินไปลงทุนด้วยมาคุยกับผมก่อนนะฮะมาคุยกับผมก่อนผมสามารถทำให้ได้นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าลูกค้าติดล่าช้าติดบูโรหรือติดอะไรก็แล้วแต่
มีคอมเมนต์ มีคอมเมนต์มาเยอะเลย
เดี๋ยวผมขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะ ผมไม่ได้ดูคอมเมนต์เลย มีรถเก๋ง โอ้ยขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยนะฮะ ไม่ได้ดูคอมเมนต์เลย โอ้โหต่อราคาได้ไหมมีกี่สีกี่รุ่นโอ้โหต่อราคาได้ไหมผมอยากบอก รถของเราเนี่ย คือเราคัดมาด้วยเกรดมาตรฐานและเราขายราคาถูกกว่าตลาดพี่ผมบอกให้เลยสภาพกิ๊บอย่างเงี้ยอย่างคันเนี้ย 899,000 บาทนะฮะ ผมบอกได้เลยว่าพี่หาเลยพี่ยังไงคันนี้ขายอยู่ 940,000 อัพอยู่แล้ว ลดราคาพี่ต่างหากอยู่แล้วนะพี่นะ ครับผมสภาพฟ้าอย่างนี้ นะครับ ผมบอกได้เลยเหมือนผมลดราคาให้พี่ไปแล้วนะ 479,000 วิ่ง 30,000 พี่หาที่ไหนพี่ นะครับผมคันนี้ยังไงขายตลาดก็มี 500,000 อัพอยู่แล้วนะฮะ แต่คันนี้ผมขายแค่ 400,000 กว่าแค่นั้นเองนะครับผม ติดบูโรติดอะไรพอถึงขั้นตอนบูโรพอดีเลยพี่ ติดบูโรติดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมติดล่าช้าให้มาปรึกษาโทรมาปรึกษาผมก่อนนะครับผมโทรมาปรึกษาผมก่อนผมมีวิธีช่วยพี่ได้ถ้าช่วยไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีแต่ขอให้โทรมาปรึกษาบางทีบางเคสเนี่ยพี่อย่าไปมองว่าเฮ้ยเราติดแบ็คลิสต์ว่าเฮ้ยเราติดบูโรอ่ะเราออกไม่ได้พี่มันมีวิธีแก้ไขขอให้มาปรึกษากันก่อนพี่อย่าคิดว่าพี่ออกรถคนเดียวนะครับผม พี่มาซื้อรถกับผมเนี่ยผมนับถือพี่เป็นครอบครัวแล้วนะ ไม่ได้หวังจะครอบครองแต่หวังว่าจะมาเป็นครอบครัวกันนะฮะ ตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าให้พี่มาสอบถามผมก่อนนะฮะสอบถามได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเรื่องรถเรื่องไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามนะฮะให้โทรมาปรึกษาก่อนบางทีพี่อาจจะมีกู้ร่วมมีแฟนอยู่ข้างๆแท้ๆแต่พี่ไม่ได้เคยถามแฟนพี่เลยว่าเอ้ย รายได้แฟนเราเท่าไหร่ ไม่อยากให้พ่อแม่รู้เงี้ยบางทีพ่อแม่รู้อาจจะส่งเสริมเราก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะบางที มาซื้อรถกระบะเงี้ยจะเอาไปทำมาหากินใช่ไหมพี่ แต่อยากใช้ชื่อตัวเองคนเดียวแต่เราไม่มีเครดิตทำยังไงบางทีเราลองมองคนข้างๆพี่เผื่อมีเครดิตเรากู้ร่วมกับใครได้นะฮะ ตรงนี้ขอนิดนึง มีรถเก๋งราคาไม่เกิน 160,000ไหมมีครับผม มีนะฮะมี อยู่ขอให้ทักแชทหรือพิมพ์ไว้นะฮะพิมพ์ไว้พิมพ์เบอร์ทิ้งไว้กับทีมงานของผมเดี๋ยวผมโทรกลับเองเลยนะฮะ นะครับผม คันนี้ Captiva จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้พี่ Captiva จัดไฟแนนซ์ได้นะพี่จัดไฟแนนซ์ได้ขอแค่ ผมเช็คเครดิตพี่นิดหนึ่งว่ายอดกู้ยอดจัดมันได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกให้เลยว่าผม จะดันเคสให้มันเต็มที่อะพี่จะดันเคสให้มันเต็มที่เพื่อที่แบบว่า ให้ลูกค้าได้ดาวน้อยที่สุดนะฮะให้ลูกค้าได้ดาวน้อยที่สุด ด้วย ต้องบอกพี่อย่างนี้นิดนึงว่า Captiva ไม่ใช่รถตลาดแต่ก็สามารถฟรีดาวได้นะครับผมแต่ก็สามารถฟรีดาวได้ขอให้ลูกค้าโทรมาถามกันก่อนนะฮะ แต่ความจริงแล้วถ้ามีดาวก็ดีนะครับพี่ ถ้ามีดาวมันก็ดีนะฮะ ครับผมจบไปแล้วสำหรับรถ SUV นะฮะจบไปแล้วสำหรับรถ SUV 2 คันนี้ ผมอยากจะ ให้ลูกค้าฟังนิดนึงณตอนนี้ เขาออกรถกับผมได้อะไร บ้าง คือการบริการหลังการขายจากผมการบริการหลังการขายคืออะไร ผมสามารถให้ warranty ลูกค้าได้ถึง2 ปี 2 ปีคืออะไรครอบคลุมในเรื่องของเครื่องเกียร์นะครับผม2 ปีหรือ 3,000 โลผม ครอบคลุมให้เลยว่าถ้าสมมติถ้าพี่ขับเนี่ย แล้วรถแม่งมีปัญหาในเรื่องเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับผมพี่ขับเข้ามาหาผมไม่เสียตังค์สักบาทเดียว ไม่เสียตังค์สักบาทเดียวย้ำอีกทีว่าไม่เสียตังค์สักบาทเดียวนะฮะ เพราะผมสามารถให้ warranty พี่ได้เลยถึง2 ปี 2 ปีนะครับผมใน segment อย่างนี้ผมให้เลย2 ปีหรือ 3,000 โลนะฮะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนผมให้เลย นะฮะ
จบไม่ลง โอเคยังไงก็ฝากเบอร์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
แล้วก็ เรื่องว่าถ้าสมมุติถ้าลูกค้าเนี่ยทนไม่ไหวจริงๆว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะไลฟ์คันนี้เมื่อไหร่จะไลฟ์คันนี้ นี่เลยครับผมกดเข้าที่ www ดูรถมือสองครับผมนี่ฮะ กดเข้ามาเลยนะครับผมที่ดูรถมือ2 .com นะฮะ www มือ2 .com นั่นเองหรือ ลูกค้าโทรเข้าเบอร์บริษัทถ้าไม่อยากคุยกับผมไม่เป็นไรคุยกับเซลล์น่ารักน่ารักได้อีกหลายคนนะฮะเซลล์ผมดูแล take care ดีทุกคนโทรมาที่083 25 ตัวแล้วก็03นะฮะ083 25 ตัวและ03ระบุเซลล์หรือไม่ระบุเซลล์ โทรมาสอบถามทีมงานผมได้ทุกเรื่องนะครับผมทีมงานผมสามารถ challenge กับไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเช็คเครดิต ถ้าเช็คเครดิตเครดิตดี1วันผมปล่อยรถเลยผมปล่อยรถเลยผมให้ลูกค้าเอารถไปก่อนนอนก่อนที่บ้านเลยจ่ายเงินดาวเสร็จเอารถกลับบ้านได้เลยนะฮะเอกสารเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะครับผม ตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้แล้วถ้าลูกค้าอยากจะ สอบถามอยากจะอะไรเพิ่มคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้ครับผมคอมเมนต์ทิ้งไว้หรือทิ้งเบอร์ไว้ถ้าลูกค้าอยากสอบถามอะไรก็ตามนะฮะ ให้ทิ้งเบอร์ไว้พวกผมจะรีบ โทรกลับหรือติดต่อกลับทันทีนะครับผมเมื่อไลฟ์จบนะฮะ ตรงนี้ก่อนจากไปก็ขอขอบคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีอย่างกฤษฎากู๊ดคาร์นะฮะ ที่มีรถให้พวกผมปล่อยถึง 500-600 คันนะครับผมอ่ะวันนี้แดดเริ่มร้อนแล้วพี่ขอจากไปก่อนเดี๋ยวไว้วันหน้าเดี๋ยวผมมาไลฟ์โชว์ใหม่ทีหนึ่งครับผมขอบคุณมากนะครับ